ตอนนี้ทางช่อง World of Science สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วค่ะ และด้วยแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆทางช่องจะนำมาพัฒนาวิดีโอให้ดีและมีคุณภาพต่อไปค่ะ วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ ความเป็นมาของหลุมดำในจักรวาล ในจักรวาลอันกว้างใหญ่มีปรากฏการณ์หนึ่งที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดหลุมดำวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ความลับของมันยังคงท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ หลุมดำเกิดขึ้นจากการตายของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่เมื่อเชื้อเพลิงนิวเคลียร์หมดดาวยุบตัวลงสู่ใจกลางตัวเองกลายเป็นจุดที่เรียกว่าเอกฐาน เอกฐานเป็นจุดที่มวลทั้งหมดของหลุมดำรวมกันอยู่ในพื้นที่เล็กๆโดยมีความหนาแน่นสูงมาก รอบๆเอกฐานมี ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งเป็นเขตที่ไม่มีสิ่งใดสามารถหนีออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออนุภาคใดๆ หลุมดำมีหลายประเภทตั้งแต่หลุมดำมวลดาวไปจนถึงหลุมดำยักษ์ย้ายที่พบในใจกลางแกเล็กซีขนาดใหญ่ หลุมดำยักษ์ย้ายเหล่านี้อาจมีมวลเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์หลายล้านถึงพันล้านดวง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำยักษ์ในใจกลางแกเล็กซีมีบทบาทสำคัญในการกำหนดรูปแบบและวิวัฒนาการของแกเล็กซี ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ได้ทำนายการมีอยู่ของหลุมดำเมื่อกว่าร้อยปีก่อน แม้ว่าหลุมดำจะมองไม่เห็น แต่เราสามารถตรวจจับได้ผ่านการสังเกตแสงและพลังงานที่ปล่อยออกมาจากสสารที่ตกลงไปในหลุมดำ เมื่อสสารเข้าใกล้หลุมดำมันจะถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูและเร่งความเร็วเกิดเป็นจานพลังงานสูงที่เปล่งแสงจ้า การค้นพบหลุมดำครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยใช้กล้องโทรทัศน์เอ็กซเรย์ที่ตรวจจับรังสีที่ปล่อยออกมาจากระบบหลุมดำ ในปี คศสองพันสิบเก้า ภาพแรกของหลุมดำที่ชื่อ เอ็ม แปดสิบเจ็ด ถูกถ่ายโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากโครงการกล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์ ภาพนี้แสดงให้เห็นเงาของหลุมดำและแสงที่โค้งงอรอบๆซึ่งยืนยันถึงการมีอยู่ของหลุมดำ นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของหลุมดำเช่นกลไกที่สร้างพลังงานและอิทธิพลต่อวัตถุรอบข้าง หลุมดำอาจเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์รูหนอนซึ่งอาจเป็นทางลัดในอวกาศและเวลา การศึกษาหลุมดำช่วยให้เราเข้าใจเรื่องของแรงโน้มถ่วงพื้นที่เวลาและพลังงานในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลุมดำไม่ได้มีเพียงบทบาทในจักรวาลเท่านั้นแต่มันยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับงานวิจัยและนิยายวิทยาศาสตร์มากมาย นักวิทยาศาสตร์ยังสงสัยว่าหลุมดำอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับการกำเนิดและอนาคตของจักรวาล ในอนาคตการพัฒนาเทคโนโลยีอาจช่วยให้เราสำรวจหลุมดำได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นและอาจค้นพบคำตอบใหม่ๆ หลุมดำเป็นเสมือนหน้าต่างที่เปิดสู่ความลึกลับของจักรวาลการศึกษาเรื่องนี้ไม่เพียงแค่เปิดเผยความจริง แต่ยังย้ำเตือนถึงความเล็กน้อยของมนุษย์ในจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุด